สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกทุกคนวันนี้พี่เยก็พามารีวิวอีกแล้วนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้พี่เยก็มีของมารีวิวอีกแล้วนั่นเอง <laughs> วันนี้ก็กลับมา บันไดอีกครั้งนะครับวันนี้พี่เยได้ของแปลกมาละเป็นอ๋อ เป็นแมลงเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นแมลงที่โอเคแหละเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเหยมากๆเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นตัวอะไรนะ
มึงจะ close up กูทำไมวะโย่สวัสดีครับที่เดี๋ยวลิ้นพันกันแม่งเปิดตัวก็สะดุดละอ่ะ take ใหม่โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้พี่เยก็จะพามารีวิวของเล่นกันเอาไว้เกิดกิเลสหาเรื่องกระเป๋าฉีกกันเล่นๆนะนะครับใครไม่อยากติดกับก็ปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับวันนี้ของเราจะเป็นแนวดึกดื๋ยดึกดื๋ยหน่อยนะครับและที่บอกว่าดึกดื๋ยนั่นก็เป็นเพราะว่า อี พี นี้เนี่ยมันเป็นของเล่นกาชาปองหนอนมะนาวนะครับเป็นแก๊งหนอนมะนาวเพียบเลยมีสามแบบนะรุ่นนี้นั่นก็จะมีชื่อว่า imomushi นะครับจะเป็นแก๊งหนอนมะนาวสามแบบสามสไตล์นะครับมาจากผีเสื้อสามชนิดนะซึ่งของที่พี่จะได้มาวันนี้เนี่ยเป็นของมือสองที่เขาเคยแกะประกอบถอดโชว์มาแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา unpack แล้วมาดูชิ้นส่วนรายละเอียดข้างในกันเลยดีกว่าเนาะฝับฝับฝับอ้าวอ้าวติด นี่ไงชิ้นส่วนด้านในนะครับมาจัดระเบียบกันหน่อยหนึ่งสองสามโอ้โห ชอบจังนะมุกดีดนิ้วเนี่ยนี่นะครับใบปิดแก๊งหนอนมะนาว imomushi รุ่นนี้เนี่ยออกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีอยู่สามสีสามสไตล์นะครับข้างในใบปิดก็เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็รายละเอียดการต่อเหมือนเดิมแหละแต่ดูไม่น่าจะยากนะไม่ต้องดูก็ได้ไปมาเรามาดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับโอ้เป็นรายละเอียดหนอนครึ่งตัวนะครับ <laughs> ขยับได้ด้วยเห็นไหมมีข้อขยับได้ด้วยแล้วก็เหมือนว่าตรงขางอกๆตรงนี้หกข้างเนี่ยมันจะขยับได้ด้วยนะครับเป็นลูกหมุนด้านในนะอืมแต่ก็ขยับได้ไม่มากหรอกนะโอเคทำไมหัวมันดูเปิดๆออกมาอย่างนั้นวะเอ๊ยยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ มีลูกเล่นซ่อนอยู่ให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยงอมีหนวดหนอนด้วยนี่เอามาสามารถพับเก็บหรือว่าเอาออกมาโชว์ก็ได้นะครับเหมือนหนอนในชีวิตจริงเลยมันสามารถหดหนวดยืดหนวดได้นะอ่ะนี่ให้ดูคลิปตัวจริงเดี๋ยวจะหาว่าโมเห็นไหมครับแม่มันสามารถยืดหดกลับเข้าไปได้เห็นไหมโอ้ เจ๋งไปเลยโอ้ยโอ้ยอย่าจิ้มตูดเสียวเจียวเจียวป้า จิ้มทิ้งหนวดทะลักเลยโถนี่อย่างที่เห็นนะครับลุงบันไดเนี่ยไม่ปล่อยให้ผิดหวังจริงๆเลยมีรายละเอียดให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยชอบชอบชอบโอเคเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่ามา รอบนี้หนอนเป็นแค่ปล้องๆเนี่ยคงต่อไม่ยากหรอกเห็นไหมนี่ไงมีชิ้นส่วนติดอ้าวทำไมมันกลวงไงวะอ๋อมีชิ้นส่วนตรงกลางอีกชิ้นหนึ่งนะครับอืมเสียบเข้าไปตรงรูใช่ไหมโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากอืมแค่เรียงกันให้ถูกแล้วก็ทิ่มเข้าไปแค่นี้แหละปั๊บอ้าวเอายังไม่ได้โอเคอ๋อเอาไอ้เนี่ยปั๊บนี่ไงว้าวโอ้รุ่นนี้เด็กอนุบาลยังต่อได้เลยนะครับอืมทำไมหัวมันอ้าออกมาอย่างนั้นวะ <laughs> เอาหนวดออกมาแล้วหัวปิดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคอยู่ โอเคอยู่อืมไหนลองยัดให้มันแน่นๆดิครับอืมถอดประกอบใหม่อ่ะอ่ะอ่ะโอเค โอเค นี่ไง โอ้โหน้องหนอนมะนาว ตรงส่วนท่อนตัวบนสามารถยกขึ้นให้สูงแล้วก็หันหน้ามาหาเราได้ด้วยเห็นไหมว้าวน่ารักไหมล่ะ รายละเอียดก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เหมือนของจริงเลย หนวดก็ยังสีตรงเหมือนกันด้วยสีเหลืองอะนะ ซึ่งน้องหนอนมะนาวสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นหนอนมะนาวของผีเสื้อที่มีชื่อว่า Asian Swallowtail นะครับ หรือว่าผีเสื้อลายแฉกนั่นเอง อืมใช้ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราลองจัดระเบียบร่างกายแล้วเดี๋ยวขึ้นเสากาชาปองตั้งบนแท่นโชว์แท่นหมุนดูนะครับ รุ่นนี้จะมีแถมอุปกรณ์ไม้ให้น้องยืนเป็นตัวเสริมด้วยนะครับ เอาไว้เสียบกับฐานกาชาปองอะนะ เนี่ยดูขนาด balance ขนาดความยาวพอดีเห็นไหมขาของน้องเนี่ยสามารถควบไม้ได้พอดีเลยด้วยเห็นปะน่ารักดีกูเป็นญาติกับมดล่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งติดแตกดิเฮ้ยเดี๋ยวพี่เยขอลองใส่ฐานแนวนี้ดูนะดูว่าน้องมันจะเกาะได้ไหมอืมโอเคอ้าวแม่งไม่ได้ว่ะอืมไหนลองเสียบอีกแนวตรงดิอืมไม่ได้ว่ะด้านนี้โอเคลองอีกด้านหนึ่งอ่ะมาโอเค อ๋อ <laughs> balance ไม่น่าจะโอเค <laughs> อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊โอ้โอเคกูทิมตามคู่มือที่เขาบอกก็ได้กะแหวกแนวนิดหน่อยไม่ได้เลย โอเคสำเร็จขึ้นแท่นโชว์ใส่เพลงประกอบได้โอ้แป๊บหนึ่งเอาหนวดออกมาโชว์ด้วยดีกว่าเท่กว่าเยอะ โอ้มันออกแนวน่ารักดีเนาะชอบชอบชอบไปตัวที่สองนี่ตัวนี้จะมากับกาชาปองสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อืมชัดเจนเลยนะครับลายออกมาแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นหนอนมะนาวของผีเสื้อรักแร้ขาวแน่ๆเลยนะเป็นผีเสื้อในสกุลเดียวกับเจ้า swallowtail นั่นแหละนะครับเจ้าหนอนของพวกมันก็เลยมีรูปร่างหน้าตาลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะแต่แค่คนละสีเองนะนี่หนวดสีแดงเหมือนตัวจริงเลยมาเดี๋ยวเราลองประกอบตัวนี้กันเร็วๆเลยดีกว่านะจะได้ขึ้นฐานตั้งให้เห็นน้องเต็มตัวสักที ปาบอืมปาบ อืมอืมตูดเซ็กซี่ปาบ ปาบ ปาบจัดท่าหนอนผงาดโอ้ อืมหน้าขาววอกเกินจริงไปนิดแต่รายละเอียดส่วนอื่นก็โอเคอยู่นะครับได้อยู่ชอบก้นตัวเนี้ยลายมันน่ารักดี <laughs> ดุกดิกดุกดิกนี่ตีตีตูด ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจับน้องขึ้นแทนโชว์กันเลยดีกว่าเนาะ อืมเรียบร้อยโยกเยกหน่อยนี่ใช้ได้อยู่นะครับน่ารักเหมือนกันนะชอบหนวดสีแดงของตัวนี้มากเลยจัดท่ายืนคล้ายตัวแรกเนี่ยตูดตัวนี้มันหลวมๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันเขี้ยวหน้าซัดจริงๆเลย <laughs> อ่ะนี่เปรียบเทียบลายเปรียบเทียบรายละเอียดนะครับเห็นไหมมันเป็นผีเสื้อในสกุลเดียวกันนะครับลูกตัวอ่อนหนอนของพวกมันเนี่ยก็เลยคล้ายๆกันนะนะต่างกันแค่ลายกับสีหนวดแค่นั้นแหละไปเดี๋ยวเราไปประกอบตัวสุดท้ายแล้วก็มาดูสายพันธุ์กันว่าเป็นตัวอะไรนะครับแล้วก็เข้าวิดีโอ insert ทีเดียวเลยดีกว่าเนาะ อ่ะอืมตัวนี้หัวสั้นไว้แปลกๆ <laughs> เหมือนมันหลุดจากตัวนะครับอ่ะนี่ไงเจอละโอเคเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับอืมโอ้จริงๆหนอนทุกตัวที่ผ่านมานี่มันควรจะแบ่งแบบนี้หรือเปล่าวะอืมไหนลองดูหนวดข้างในหน่อยสีส้มโอ้ มาโอเคเข้าซองประกอบตัวให้เรียบร้อยเลยนะครับโอเคมาติดแล้ววะโอเคอืมเรียบร้อยว้าวงามซัดตูดทีนึง <laughs> ตัวนี้เป็นน้องหนอนมะนาวของผีเสื้อเกรทมอมมอนนะครับชื่อไทยตัวนี้พี่เยียจำไม่ได้หางติงอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งเอกลักษณ์ของน้องหนอนมะนาวในผีเสื้อสายพันธุ์นี้นั่นก็คือพวกมันจะมีลายตาข่ายสีขาวพาดตรงตัวนะครับไปครบองค์สามแบบละขึ้นแท่นจัดท่าหน่อยดีกว่ามาแต่ตัวนี้พี่เยียจะลองจัดท่ายืนบนคอนให้แตกต่างจากตัวอื่นนะครับนี่หัวงุ้มลงก็ได้เห็นปะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีลายเหมือนลูกตาติดอยู่ตรงง่อนของหนอนทั้งสามชนิดเลยใช่ไหมล่ะครับจริงๆลายลูกตาตรงหลังหัวของพวกหนอนมะนาวพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวอ่อนผีเสื้อในสกุลนี้เลยล่ะจริงๆมันเป็นลายเอาไว้หลอกตานะครับเหมือนเป็นลูกตาของหัวงูหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดอื่นอะไรเงี้ยเวลามีศัตรูมาล่าก็ทำให้พวกมันตกใจได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะพอละเก็บความรู้เก็บเอาไว้ทำในสารคดีวิชาเกินบ้างครบสามองค์ละเอาประกอบพอดกันเลยแล้วกันเนาะไปขอนไม้ขอนไม้ใบบอน ใบบอนใบขนุนข้างบ้านขโมยเข้ามาใบขนุนอีกหนอนลง หนอนลงอีก หนอนลงไม่ไม่สวยโอเคว้า จัดท่าซะอ้อรอเลยให้ตัวต่อ อี พี ที่แล้วมาจับไปแดกเลย อ่ะช่วงท้ายคลิปอย่างนี้ก็มาถึงการให้คะแนนตัวสินค้าชุดนี้กันแล้วนะครับสำหรับกาชาปองแก๊งหนอน imomushi ชุดนี้ คะแนนคุณภาพสินค้าและรายละเอียดเนี่ยพี่เยียขอให้ไปที่สามดาวครึ่งนะครับเพราะมันมีบางชิ้นส่วนที่ไม่สามารถประกบกันได้อย่างมิดชิดแล้วก็บางชิ้นส่วนเนี่ยหลวมๆไปหน่อยนะครับส่วนสำหรับคะแนนความสมจริงของของเล่นชุดนี้เนี่ยพี่เยียก็ให้ไปที่สามดาวครึ่งเหมือนกันนะครับเพราะบางตัวเนี่ยสีมันลอยอ่ะเนาะโดยเฉพาะตัวหน้าขาวเนี่ยแต่ก็ทุกอย่างดูรวมๆแล้วก็โอเคแหละส่วนคะแนนลูกเล่นของตัวสินค้าชุดนี้พี่เยียขอให้ไปที่สี่ดาวเลยนะครับชอบตรงที่หนวดมันเปิดปิดออกมาได้เนี่ยเนาะเจ๋งดีสรุป Bandai gashapon imomushi ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านครับโอเคอยู่แหมของบันไดมึงก็ให้เขาผ่านหมดแหละอ้าวก็กูชอบอ่ะ เนี่ยเป็นไงเชื่อยังแล้วว่ากูปัญญาอ่อนเนี่ย <laughs> อายุสามสิบกูก็ยังมานั่งเล่นของเล่นแบบนี้อยู่เนี่ย
คลิปนี้หน้ามันแผลบเลย
รอให้ขนาดนี้แล้วแบรนด์โฟมล้างหน้าสักแบรนด์เข้ากูสักทีเถอะ